จ้ามาเบิงความน่ารักของแม่น้องใหม่พัชรีกับน้องแอนอรดีเนาะสมัยเพิ่นอยู่ ปฐมบันเทิงศิลป์ป๊าด เพิ่นนี่เล่นได้แสดงได้สมบทบาทแสดงได้เต็มที่อีหลีสำหรับใหม่พัชรีกับน้องแอนอรดีสำหรับตอนที่อยู่ปฐมบันเทิงศิลป์ เพิ่นแสดงได้เข้ากันอีหลีเนาะเต้นก็ได้เข้ากันเฮ็ดหยังก็ได้เข้ากันหมดทุกอย่างนี่ล่ะสมกับเพิ่นเป็นน้องเอ่อเป็นอ่าพี่เป็นน้องกันเนาะแม่ป้าใหม่กับน้องแอนอรดีเนาะสมเพิ่นเอิ้นกันว่าแม่ป้าใหม่เนาะเนาะไอ้น้องบอยศรีชัยเพิ่นก็เอิ้นแม่ป้าใหม่เอิ้นอะเนาะเอ่อแม่ป้าใหม่นี่โอ้ยไปทางใดนี่ก็แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ แบบ บ่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ติดนึบกระชอนมากสำหรับแม่ป้าใหม่คือกันสำหรับน้องแอนอรดีคือกันเท่าทุกมือนี่ก็แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ ติดตามอยู่ตลอดค่ะบ่ขาดสายค่ะความน่ารักของอรดีและแม่ป้าใหม่สมัยอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์เอาเบิ้งนะค่ะมันเปิดเสียงให้บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเสียงเพลงเดี๋ยวกะสิบายายแสงเอาเพลงเพิ่นมาให้เบิ่งเอานี่เบิ่งเบิ่งอยากให้หมู่เจ้าเบิ่งสมัยอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์น่าฮักขนาดใดหุ่น เห็นบ่ อืม เดี๋ยวบ่ทันได้เห็นเพราะหยังเลยนี่ ดูน้องแอนของเฮา หุ่นดียังใดก็หุ่นดียังสั้นสวยยังใดก็สวยอยู่จังสั้นเด้นี่ ความสวยไม่มีลด แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เอาตุ๊กตาหมาน้อยไปมอบให้พุ่นนะคะ ปื๊ด เนาะเห็นแล้วเนาะความน่าฮักของทั้งคู่ความขี้ดื้อกันทั้งคู่นี่เห็นแล้วเนาะพุ่น สำหรับใหม่พัชรีกับแอนอรดีนะคะอ่า ความขี้ดื้อความน่ารักค่ะเบิ่งเอาค่ะ นี่ล่ะ สุดยอดค่ะ โมเมนต์ที่น่ารักสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะอ่าผู้ใดก็อยากเบิ่งภาพเก่าๆแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้าคอมเมนต์มาเยี่ยมมากสวยมากเลิศมากขี้ดื้อจังซั่นจังซี่แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เนาะบ่ต้องห่วงดอกค่ะความความขี้ดื้อของน้องแอนอรดีกับน้องใหม่พัชรีนี่สุดยอดอ่าความน่ารักก็เบิดแต่หันอ่าน้องแอนอรดีของเฮานี่ความน่ารักนี่อันดับเลิศเลิศเลยล่ะบ่ต้องห่วงสุดยอดเลยค่ะอ่าไปทางใดนี่โอ้ยแฟนคลับ เอฟ ซี นี่ แน่นแน่นค่ะเบิ่งค่ะบ่แม่นว่ายายแสงเว้าปากเป็นเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งพูนกระแสตอบรับใจเกินร้อยพูน เบิ่งค่ะ สนามใหญ่กว้างขนาดใดกระแสตอบรับใจเกินร้อยนี่สุดยอดอ่า แอนอรดีแบนด์ก็ กระแสตอบรับสุดยอดเนาะน่ารัก เบิ่งคนดูพ่อแม่เอ้ยมาหือมาบ่ค่ะมาหือมาบ่ อ่าแอนอรดีแบนด์บ่ต้องห่วงเด้อค่ะไปทางใดนี่บ่มีผิดหวัง น้องแอนอรดีของเฮานี่ไปอยู่จุดใดแฟนคลับ เอฟ ซี นี่บ่มีผิดหวังอ่าเพิ่นไปทำการที่ภาพนี้เพิ่นไปทำการแสดงอยู่อ่า อ่าอยู่ ไอ้หยังล่ะ ที่ไอ้ เจ้าภาพงานพระไกรศรีนาถที่ให้โอกาสหยังโอ้เพิ่นก็กล่าวคำขอบคุณพระคุณเจ้าภาพงานพระไกรสิงหนาถที่ให้โอกาสแอนอรดีและทีมงานอรดีแบนด์ได้มามอบความสุขให้กับพี่น้องชัยภูมิและพื้นที่ใกล้เคียงขอบคุณทุกๆกำลังใจว่าซั่นขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีว่าซั่นน้องแอนเพิ่นบอกโอ้ยสุดยอดเนาะคือ ความปลาบปลื้มของศิลปินนี่คือแฟนคลับ เอฟ ซี ให้การตอบรับนี่เพิ่นก็มีพลังอ่ามีพลังบวกที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมได้เบิ่งแบบเต็มที่บ่บ่แบบ อ่าบ่มีอีหยังที่มันอ่าคาใจท่านเนาะเพื่อเห็นแฟนคลับ เอฟ ซี ตอบกระแสตอบรับถือมาเบิ่งล้นหลามอ่าศิลโตศิลปินเองก็คือแบบภูมิใจอ่ะเนาะภูมิใจตั้งใจเฮ็ดให้ออกมาการแสดงออกมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมแบบเต็มที่แบบเฮ็ดแบบอย่างดีแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจน้องแอนขอให้น้องแอนมีงานมากๆเฮงๆปังๆแต่ปานนี้ก็บ่ได้พักแล้วล่ะค่ะน้องแอนอรดีคิวงานกลุ่มพักก็เต็มทุกมื้อมาคิวงานเดือนมีนาอีกจนเกินวันที่สามสิบเอ็ดค่ะสามสิบแปดคิวงานทั้งขึ้นหมอลำใจเกินร้อยทั้งแอนอรดีแบนจนบ่มีเวลาพักแล้วค่ะอ่าบ่ต้องห่วงเด้อค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักสุขุสุคนของน้องแอนอรดีคอยเชื่อว่าหมู่เจ้านี่เป็นแรงเชื้อแรงผลักดันที่สุดยอดอีหลีค่ะเมื่อ เมื่อคืนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปเบิ่งน้องแอนอรดีสนุกมากค่ะรักนะคะว่าซั่นแฟนคลับ เอฟ ซี ไหวสิอ่านให้เบิ่งหมดบ่น้อนี่เนาะทำ เพิ่นบอกว่าน้องแอนอรดีน่ะเฮ็ดทรงผมแบบนี้ดูเด็กมากว่าซั่นแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้บันผู้หนึ่งเพิ่นนี่เห็นบ่เห็นบ่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเด้อจ้ะนี่เพิ่นว่าน้องแอนอรดีทำผมทรงนี่ดูเด็กมากน่ารักมากอืมโอ้จะแม่นเนาะนี่ศิลปินในดวงใจของอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี คักเด้อ่าเฮงเฮงปังปังนะคะอู้จะอ่านอันบ่ต้องอ่านหมดดอกเนาะจ้าอ่านคอมเมนต์มุเรียนละนิดละน้อยให้แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังเพราะว่าอ่าอย่างใดก็ ศิลปินในดวงใจของเรานี่ทำผมทำผมลุคนี่น่ารักสวยแฟนคลับ เอฟ ซี ชอบค่ะชอบเหมือนเด็กค่ะเหมือนเด็กเพิ่นมาจังซี่นี่เนาะโอ้ยไปทางไหนก็มีความน่ารักเนาะอ่า ยิ่งร้องเพลงลืมฮูดซิบนี่ แฟนคลับ เอฟ ซี น้องแอนอรดีนี่บ่มีโอกาสได้นั่งดอกจ้ะยืนอย่างเดียวค่ะ ยืนยังเต้นค่ะ มันมันค่ะ มันในอารมณ์มันในหัวใจเออทุกคนมันในหัวใจมันในอารมณ์ข่อยนี่บ่ได้เว้าฮอดมื้อนึงนะเพราะข่อยบ่ได้ไปส่องเบิ่งไปแอบเบิ่งว่ามื้อนี้น้องแอนไปทางใดนี่นะ แต่ละมื้อนี่ข่อยก็อยู่บ่ได้คือกันข่อยก็อยากเอามาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังเออพี่น้องอ่าทุแต่ละมื้อแต่ละมื้อข่อยก็อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฮู้ว่ามื้อนี้เพิ่นไปทำการแสดงหม้องนั้นหม้องนี้หมู่เจ้าก็สิได้ติดตามซั้นเด้เดี๋ยวนี้ข่อยก็อยากให้หมู่เจ้าได้ไปเบิ่งผู้ใดหาพี่น้องคนใดอยู่ใกล้ๆหม้องน้องแอนไปทำการแสดง เพิ่นก็สิได้ไปเบิ่งนำกันได้ไปชมนำกันอ่าบางผู้อ่าผู้ใดที่ได้ไปเบิ่งไปชมก็สิได้เอามาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนให้ฟังนำกันให้ม่วนนำกันซั้นเด้เดี๋ยวนี้เฮาต้องเว้าสู่กันฟังเด้ค่ะ มันบ่แม่นว่าเฮาสิมาปิดกันเนาะศิลปินในดวงใจของเฮาหมู่เฮาก็ต้องซอยกันเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับอ่าศิลปินของเฮาอย่างอ่าคือแอนอรดีแบนด์ของเฮาเนาะเฮาต้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เฮาสิอ่าเฮาจะต้องบ่มีให้มีให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่อ่าบางพวกดราม่านี่สิได้ไอ้เสียใจที่บ่ได้เห็นนำเฮาเถาะนี่เนาะเฮานี่เฮาต้องดูแลเฮาต้องอ่า support ศิลปินของเฮาเห็นบ่เนี่ยดูความน่ารักสิคะอืมเอามื้อนี้ข่อยก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังส่ำนี้แหละมื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า